ครับ สวัสดีครับ พี่น้องที่รักทุกท่าน มื้อนี้ครับ ผมมายามไซนะครับ ใส่ไซไว้พี่น้อง เพราะว่านาแปลงนี้นะครับ ข้าวมันล่มพี่น้อง น้ำข้นแล้วนะครับ ก็มีปลาครับ ปลาเข็งน้อยนะครับ พอต้มดีๆ นี่นะครับ พอปิ้งดีๆ พี่น้องเนาะ บ่ทันใหญ่พี่น้อง บ่ทันใหญ่เนาะ เพราะว่าฝนมาหลายพี่น้อง นาแปลงนี้ครับ ประมาณเดือนที่แล้วครับ ผมมานา น้ำเพียงคอเลยพี่น้อง มาบ่ได้ครับ น้ำเพียงคอ อันตรายครับ ในว่ายน้ำบ่เป็นพี่น้องเนาะ อีกเดือนหนึ่งมาพี่น้อง ข้าวล่มเมิดพี่น้อง คิดว่าสิบ่ได้เกี่ยวก็ได้เกี่ยวอยู่นะครับ เห็นมีน้ำน้อยๆ นะครับ พอดีผมมีไซนะครับพี่น้อง ก็เลยมาใส่ไซ มายามไซนะครับ เบิ่งได้อพี่น้องครับ มายามไซ สิมีแต่ปลา สิได้กินปลาบ่นอพี่น้อง ผมใส่มื้อเช้านี่ครับ น้ำเห็นมีปลาดิ้น ผมเลยเอาไซของผู้เฒ่านะครับ มาใส่นะครับ มายามไซเบิ่งครับ กินขวบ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 เด้อ โอ้ ครับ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  นี่ครับ เบิ่งกันดูครับ มีปลาบ่ โอ้ มีปลาอยู่พี่น้อง พุ้นครับ เห็นไหมครับ อยู่ข้างใน นี่ครับปลา โอ้ ปลาเข็งนะพี่น้อง ปลาเข็งตัวนี้เติบอยู่พี่น้องเนาะ มาถึงว่าน้อยปานใดนะพี่น้องเนาะ ครับ อึบ ผมสิเทได้ป่ะนี่ อึบ นี่ครับ โอ้ เนาะ จะใส่ไปอีกกัน โอ้ พี่น้อง โอ้ ปลาเข็งตัวนี้ตัวน้อยเนาะ มีหลายรุ่นตัวนี้ นี่ครับ ปลาเข็งหรือว่าปลาหมอเนาะ ครับ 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 ปิ้งก็ได้ ต้มก็ได้นะพี่น้องเนาะ ครับ มื้อนี้ผมมายามไซ ถืกแต่ปลาเข็ง <laughs> ก็สิได้ไปต้มแลงนะพี่น้องเนาะ ครับ มีปลาเข็ง ครับ ว่านี่ปลาไหลครับ พอต้มดีๆ นะครับ พอปิ้งดีแล้วพี่น้องเนาะ ครับ มื้อนี้ผมมายามไซ ครับ รอรถเกี่ยวข้าวนะพี่น้องเนาะ ปลามันขอนมายามไซ โอ้ ได้ปลาอยู่พี่น้อง ขอบคุณที่รับชมเด้อครับ มื้อนี้มายามไซเนาะพี่น้องเนาะ กะว่าปลาก็สิไปปิ้งแลงนะพี่น้องเนาะ ไปต้มเนาะ ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ